โอ้โห มันทำอะไรไม่ได้แล้ว โอ้ยมันยิงทะลุมาเลยเหรอ เฮ้ยมันยิงทะลุกระจกมาได้
คุณมาช่วยใครแก่นี่แล้วมาช่วยใครแก่นี่แล้ว
ผมเลือดครึ่งมั้ง skeleton ยิงทะลุกระจกได้เหรอเพิ่งรู้
ไม่รู้
teleport มาเลยอะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เดี๋ยว skeleton มันยิงคุณได้นะ
ผมไม่รู้ผมบุก
เอาแล้วนะตอนนี้เราก็มีความรู้นิดๆหน่อยๆกับการ
ชีวิตผมไม่มีอะไรแล้วชีวิตผมอะมันต้องบุกอย่างเดียว
เอาชีวิตรอดแล้ว คุณจะทำอะไรก็ทำเลยครับแต่ผมขออธิบายหน่อยนะ ถึงตอนนี้เรายัง craft ของไม่ได้นะ เรียกว่าเรามีอุปกรณ์เยอะอยู่แต่ว่าเรายัง craft ของอะไรไม่มากไม่มายครับเพราะเรายังไม่มีโต๊ะ craft ไม่มีอุปกรณ์มากมาย ซึ่งเราต้องหาของในการ
ผมชอบเอง
craft นะฮะ ทำไม้แปรรูปนะไม้ คือไม้แปรรูปเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ในการ craft ของตอนนี้
เดี๋ยวผมมานะ
ไม่ดิ
ผม
อุปกรณ์ที่จะดำรงชีวิตเราได้ยาวนานขึ้น ถ้าผมเอาชีวิตรอดได้นะฮะแล้วก็อุปกรณ์ craft อย่างเช่น โต๊ะ craft เนี่ย
เดี๋ยวผมมา
แต่ไม่ต้องห่วงครับเนื่องจากว่า บ้านหลังนี้มีไม้เยอะแยะให้เราขุดมากมายนะและก็เป็นไม้แปรรูปด้วย แล้วผู้ช่วยเขาไปไหนก็ไม่รู้แต่
ผมสู้กับโครงกระดูกเถื่อนอยู่
เฮ้ยโอ้สตาร์ปั้น สตาร์ป้า
ตายเรื่อยๆช่างมันอ่ะ
สปาร์ต้า
ผมขอให้ผม
เฮ้ยเรามันเช้าก่อนพี่
ไม่ผมบุกเลย
พี่รู้ใช่ไหมว่ากระดูกโครงกระดูกมัน แพ้แดดเปล่า
ไม่ผมบุกเลย มันใส่ชุดเกราะขนาดนั้นมันจะแพ้แดดโง่เลยเหรอ
ไม่แน่มันอาจจะเป็น undead ที่แพ้แดดก็ได้
โอ้ยใช่แล้ว
แล้วใช่ไหมนะผมต้องรอซอมบี้มันโดนแดดก่อนนะเพราะว่าซอมบี้มันจะแพ้แดดนะครับมันเป็นพายครึ่งมันพายนะ เอาละ creeper คุณเอา creeper ไประเบิดมันเลย มันใส่ซะ เขามันยิงผมวะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
คุณช่วยผมด้วย
เฮ้ยนั่นมีคนมาช่วยแล้วมีคนมาช่วยแล้ว
เดี๋ยวผมจัดการ creeper ให้คุณ
โอ้โหมันตีทีเดียวนักอัศวินตายเลยอะ <laughs> ส่วนผมก็นั่งมองฮะรอมันเช้าก่อนแล้วเราค่อยไปนะเราเล่นอย่างชาญฉลาดนะ เราจะไม่บุกขนาดนี้ เพราะมันมี พวกที่กำลังสโคปเราไม่หยุดเลย แล้วก็มี creeper ที่พยายามจะระเบิด แล้วมันไม่ตายง่ายๆด้วย
มันไม่ตายง่ายๆจริงอ่ะ
แย่ <laughs> มันตีกันเองเลยโอ้ว้าว สมมติก็ตายไปเรื่อยๆนะแล้วก็ดูเขาวนลูปไปเรื่อย
เฮ้ยคุณลาช่วยผมด้วยเอ้ยทำไมตะบี้ไม่โดนเผาวะ
มันจะมีซอมบี้ที่ เป็นบอสเลือดบอสอยู่อะ ซึ่งมันจะไม่โดนแดดไม่ได้นะโดนแดดได้นะ
โอ้ยเจอผีตาเหลือกอีกแล้ว
ซอมบี้โดนแดดได้ มันจะมีตัวบางตัวที่โดนแดดได้กับตัวมันที่โดนแดดไม่ได้ครับ
มา ผมไม่ ไหนคุณไปเลยมันโดนไหม
ก็ถ้าโดนแดดไม่ได้ก็เป็นตัวปกตินะแต่ถ้าโดนแดดได้ก็คือไม่ปกติแล้ว
ไหม มันได้ไหมมันได้ไหมมันได้
ฮะ
มันได้ไหมเก๋เลย
มันได้อะไร
เช้าแล้วมันไม่โดนเผาเลย
ไม่รู้ดิเดี๋ยวรอมันเช้าให้ skeleton ตายก่อนผมพาเพื่อนนี่แหละ
ผมจะตีตรงนี้
เดี๋ยวพี่ skeleton ยิงโคตรแม่นเลยนะผมลองแล้วเมื่อกี้
ผมมาอยู่
แล้วมันมีอุปกรณ์พิเศษด้วยข้างหลังมันอ่ะคุณเห็นไหมเปล่า
ตอนนี้รีบตายดิ
พยายามว่ามันยิงพวกมันดิ เอาละ
เดี๋ยวฟาดเลย
คุณไม่เล่ามันมาเดี๋ยวผมบวกเอง
มาช้าเราก็ขุดตรงนี้ดิโง่ ตี
โอ้ก็ถือว่าฉลาดนี่ มันจะมี skill พิเศษใช่ไหม
วัดเด็กนะ มันเข้าบ้านไปแล้วคุณ
โอ้ยกูตบเลย เฮ้ยมันเนี่ยทางกระจกกระจกกระจกเฮ้ย แมวมอสว่ะ
ช่างมันไม่สนใจบ้านเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นักรบสปาร์ต้ามาแล้ว
ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องเรื่องชาวบ้านเนี่ย
เขาใช้มือต่อยเลย
ให้ผมใช้
ย่อพวกสปาร์ตาดี มันไม่ทำอะไรเรานะคุณไปทำอะไรมันเปล่า
มันมาตีคุณน่ะ
มันตี มันไม่เห็นทำอะไรผมเลย
มันเดินมาผมมาช่วยก่อนไง เฮ้ยมันติดพิษเองว่ะ
งั้นผมก็ทุบแล้วกันนะ เฮ้ยเรามีที่ขุดนี่หว่าเราก็ขุดเลยไหมแต่ว่าหนึ่งความชัวร์เอาให้ชัวร์เลยครับต่อยเมื่อมือนี่แหละอย่าไปทำอุปกรณ์มันพังเลย
ต่อยแล้วคุณมันไม่ตายเลย
ไม่หรอกว่าคนโดนตัวอื่น
เฮ้ยนี่ไงคุณ
ต่อยแล้วคนไม่ได้ทำให้ damage มากมาย
มานี่เร็ว เดี๋ยวผมตีเขาแล้วผมก็จีล่อเขาไป เขา
อ๋อนั่นก็ได้คุณอยากมันล่อมัน
อุ้ยเหล็ก หืม
เฮ้ยมัน